เฝ้าเดี่ยวยังไงให้ได้รับพระพรแบบปังมาก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิถีคริสต์เป็นพอดแคสต์ของทางคริสตจักรใจสมานนะครับ และวันนี้หัวข้อที่อยากจะนำเสนอพี่น้องทุกท่านนะครับ คือหัวข้อที่ว่าการเฝ้าเดี่ยวยังไงให้ได้รับพระพรแบบปังมากนะครับ เมื่อฟังชื่อแล้วก็สนใจเลยทีเดียวนะครับว่าเราจะเฝ้าเดี่ยวอย่างไรให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายนะครับคำว่าปังมากนี่เป็นคำแสลงของคนยุคใหม่นะครับที่เขาพูดกันว่ามันเป็นอะไรที่อลังการมากเป็นอะไรที่เป๊ะมากหรือว่าที่ดียอดเยี่ยมมากๆนะครับและแน่นอนว่าการเฝ้าเดี่ยวนั้นก็นำมาสู่พระพรที่ปังมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับและดังนั้นวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ติดตามฟังกับรายการวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียน มี2เรื่องที่เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับคืออย่างแรกเนี่ย การเฝ้าเดี่ยวนะครับเป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนต้องทำนะครับการเฝ้าเดี่ยวคือการเข้าหาพระเจ้าและการใช้เวลากับพระองค์นะครับและอันที่2คือวิธีของการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยมีหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ในวันนี้นะครับเราจะแนะนำวิธีการที่เราได้ใช้กันนะครับและเป็นวิธีการที่จะได้รับพระพรอย่างปังมากด้วย หลังจากที่เราบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณนะครับคือการที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับและเริ่มต้นวิถีชีวิตใหม่คือการเป็นคริสเตียนเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้าและผู้เชื่อคนอื่นๆนะครับและเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่คริสเตียนดำเนินชีวิตไปและจำเป็นที่จะต้องเข้าใจพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นเพื่อการดำเนินชีวิตของเขาจะมั่นคงและอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้านะครับดังนั้นแล้วการติดตามพระเจ้าจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเฝ้าเดี่ยวนะครับการเฝ้าเดี่ยวคือการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้านะครับและเราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวอย่างจริงจังด้วยนะครับและวันนี้เรามีคำแนะนำนะครับในการเฝ้าเดี่ยวที่ถูกต้องนะครับและเชื่อแน่ว่าเราจะได้รับพระพรผ่านการเฝ้าเดี่ยวด้วยนะครับการเฝ้าเดี่ยวเป็นการพูดคุยกับพระเจ้านะครับและพระเจ้าจะคุยกับเราได้อย่างไรนั่นก็คือผ่านพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ไบเบิลนี่เองนะครับที่เป็นถ้อยคำจากพระเจ้าที่พระองค์ได้สำแดงให้เราได้เห็นและเข้าใจนะครับพระคัมภีร์ไบเบิลจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเราในการเข้าหาพระเจ้าและรู้จักกับพระเจ้าเพิ่มขึ้นนะครับพระเจ้าตรัสกับเราผ่านทางพระวจนะของพระองค์ทุกครั้งที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับให้เราตั้งคำถามกับตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้นะครับคือพระเจ้าตรัสอะไรกับฉันและพระเจ้ามีวิธีการง่ายๆนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังสามารถเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนั่นคือการใช้พื้นที่ในการเฝ้าเดี่ยวนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า space นะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องดูในการเฝ้าเดี่ยวนะครับคือตัว S แรกนะครับนั่นคือ sin นะครับก็คือความบาป ฉันต้องสำนึกความผิดบาปอะไรไหมนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์มีอะไรบ้างที่เราจำเป็นที่จะต้องสำรวจชีวิตเพราะอย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าก็ตรัสผ่านเราในเรื่องของความบาปผ่านพระคำของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ S ตัวแรกนะครับจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญดูนะครับว่า อะไรเป็นสิ่งที่ เป็นความบาปในชีวิตของเราหรือสิ่งใดที่เราควรกลับใจจากการกระทำที่ผ่านมานะครับ อย่างที่2นะครับคือ P นั่นคือ promise นะครับคือพระสัญญานะฮะ พระเจ้าสัญญาอะไรกับเราพระเจ้าสัญญาผ่านสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสผ่านพระคำของพระเจ้านะครับถ้าหากว่าเราอ่านพระคัมภีร์ให้เราลองสังเกตว่าสิ่งที่พระองค์กำลังตรัสกับเราคืออะไรนะครับแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราสำรวจความผิดบาปของเราหรือว่าสิ่งที่เราต้องกลับใจนะครับจะนำมาสู่สิ่งที่พระองค์สัญญาอะไรกับเราพระองค์อาจจะบอกว่าถ้าเราเลิกทำสิ่งนี้พระองค์จะอวยพรเราได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างเท่านั้นนะครับและอย่างที่3คือ attitude นะครับคือท่าทีฉันควรมีท่าทีอย่างไรในการดำเนินชีวิตในวันนี้นะครับให้เราลองสำรวจและทบทวนดูนะครับใช้เวลาใคร่ครวญกับพระเจ้าว่าเราควรมีท่าทีต่อสิ่งที่เผชิญอยู่อย่างไรนะครับและอย่างที่4นะครับคือ C คือ command นะครับเป็นคำสั่งพระเจ้ามีคำสั่งอะไรที่เราควรจะเชื่อฟังนะครับเราควรจะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าอย่างไรหรือว่ามีสิ่งใดที่พระองค์ต้องการที่จะให้เราเชื่อฟังพระองค์นะครับและอย่างสุดท้ายคือ example นะครับที่มาจากตัว E นะครับคือตัวอย่าง มีตัวอย่างอะไรที่ช่วยทำให้เราละทิ้งหรือหลีกเลี่ยงจากความบาปที่เรากระทำหรือช่วยให้เราพัฒนาชีวิตของเราเติบโตขึ้นกับพระเจ้านะครับ ถ้าหากว่ามี5อย่างนี้นะครับในคำว่า space นะครับพี่น้องจะสามารถที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายอย่างไรก็ตามแล้วนะครับคริสเตียนทุกคนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้าเดี่ยวใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับการใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่เราแสดงความรักกับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระองค์ก็รักเราและปรารถนาอยากจะเข้ามาใช้เวลาพูดคุยกับเรานะครับดังนั้นถ้าหากว่าเราเปิดโอกาสใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์เราจะได้รับคำตอบจากพระเจ้าสิ่งใดที่เป็นคำถามสำหรับพี่น้องอยู่ในตอนนี้นะครับสามารถใช้โอกาสนี้ในการเฝ้าเดี่ยวและเข้าหาพระเจ้าพูดคุยกับพระองค์ถึงสิ่งที่เผชิญอยู่และคำตอบจากพระเจ้าผ่านการเฝ้าเดี่ยวจะมาถึงเราอย่างปังมากนะครับ หาเวลาใช้โอกาสเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านะครับ และวันนี้วิถีคริสต์สวัสดีครับ